สวัสดีค่ะ เฮ้ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้ว มาในแบบความกลมพร้อมมากจริงๆนะคะ วันนี้นะคะแก้วจะมาเปิดกล่องกันนะคะสำหรับแบรนด์ของ Karmart เย่นะคะ วันนี้เรามีของเล่นใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้มานำเสนอสองแบรนด์ด้วยกันนะคะ นี่เลยมากันเป็นแบบ เยอะแยะมากมาย ชื่อแบรนด์ว่า Caryon นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์ของ Caryon นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดเขามีทั้งหมด หนึ่งโหลพอดีนะคะ สิบสอง สีจะเอามา swatch ให้ดูกันนะคะ ส่วนแบรนด์ที่สองนะคะนี่เป็นอาหารเสริมที่แบบ packaging กุงกิงมากนะคะนี่ชื่อแบรนด์ว่า Jejuvita นะคะนี่ เรามาดู packaging กันก่อนนะคะ อันนี้เลยเบอร์แรกเบอร์หนึ่งนะคะ ที่แก้วใช้ไป เขามีทั้งหมด สิบสอง เบอร์นะ packaging เป็นอย่างนี้แท่งๆ สีม่วงแล้วก็ทุกคนจะเห็นชัดๆนะคะ อย่างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เบอร์แรกนะคะ เราจะอยู่ข้างบนสุด เนื้อไม่ได้ creamy มากนะคะ ม่วงออกดำๆนะ อืมสีที่สองนะคะ เขาจะเป็นนี่เลย super black นะคะ ก็คือดำมากเลยจ้ะซูเปอร์ จะเสียงดังเพื่ออะไรตอนนี้ยามวิกาลแบบสนิทไม่มี shimmer ไม่มีอะไร เบอร์สามนะคะ เป็นสี warm black นะคะ ก็คือสีไม่ได้ดำมาก ไม่ได้ดำกริบเท่าอันนี้ มันออกจะเป็นสีน้ำตาลแบบเขียวขี้มาด้วยซ้ำ ถ้าเห็นกัน อ่ะ คือเบอร์สามมันจะออกเทาๆนิดนึง นี่นะคะ คือชื่อของเขา สีดำเหมือนกันแต่ว่าคล้ายๆกับสีเบอร์สามนะ แต่ว่าจะรู้สึกว่ามันจะเป็นออก บอกไม่ถูกอ่ะ ให้ดูเอง อ่ะ คือมันจะมีความต่างกันถ้าสังเกตสามดำนี้นะ มาที่เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าจะออกเป็นเขียวมิ้นมิ้นสีแบบเขียวมิ้น จะเริ่มเขียนใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะนี่นะคะ ก็เป็นเขียวมิ้นมิ้นแบบเบอร์หกนี่สวยมาก สีสตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ นี่ สีชมพูเฮ้ยอายไลเนอร์สีชมพูไม่เคยเห็นเนาะเอามาเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะ แก้วลองเกลี่ยแล้วมันก็แบบ เนียนดี นี่ก็คือสีทั้งหกสี เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ swatch แล้วเรารู้สึกว่ามันเอียงเกินไปนะคะ มาที่ครึ่งหลังกันบ้างนะคะ เรามีการผิดพลาดเกิดขึ้นนิดหนึ่งนะคะ สีเบอร์แรกนะคะ ไม่ใช่สีเบอร์หนึ่งแต่สีเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ก็คือสีม่วงเบอร์สิบเอ็ดนี่สีเบอร์หนึ่งเราเจอแล้วอยู่ตรงนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็น bright white นะคะ มีการงงเกิดขึ้น มีการง่วงนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นผู้หญิงที่อดหลับอดนอนได้เก่งจริง เป็นสีแบบไฮไลท์หัวตาได้นะคะ จะเป็นสีขาวแบบ อ่อนๆมี shimmer อ่ะ ประมาณนี้ เราจะมาไฮไลท์หัวตานิดนึง ให้ตาดูตื่นขึ้นนะคะ ตื่นได้แล้วลูกแก้ว ต่อมานะคะเป็นเบอร์เจ็ดนะสีออกแดงแดง แดงดำแน่ๆเลย นี่ก็เดาอีกละเดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะคะ นี่นะก็เป็นสีเบอร์เจ็ดแดงกำกล่ำนิดนึง มี shimmer เล็กน้อย ต่อมานะคะเป็นสีเบอร์แปดนะคะแอลมอนขอวาดเลย สีขาวครีมอันนี้สวยอ่ะ นะคะเป็นสีเบอร์เก้านะคะ Natural Brown นะคะ นี่คือการวาดอะไรของแก้วเนี่ย แก้วมึนจริงๆอ่ะวันเนี้ย ต่อมานะคะเป็นสีเบอร์สิบนะคะ สีฟ้าสี blue อ่ะเป็นสีนี้ ตรงนี้เหรอ อ่าก็สวยดีนะคะสีนี้ อันนี้ไว้ไปแต่งหน้าไปแฟนซีได้เลยนะ สีเบอร์สิบเอ็ดอันนี้สวอตไปแล้วนะคะ ก็คือสีที่แก้วคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเอง แต่อันนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สุดท้ายนะฟ้าเหมือนกันแต่ฟ้า ฟ้าแบบน่าจะฟ้าเข้มๆเบอร์สิบสองชื่อสีนี้ เด็กแว้นเริ่มมาแล้ว เริ่มหิวกันแล้วสีฟ้ามรกตกับฟ้าน้ำทะเล บอกไม่ถูกอะลองเทียบกันดูเองนะคะสองสีนี้ อันนี้เป็นเบอร์สิบสองอันนี้เป็นเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดอยู่คือสีม่วง โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะคะสิบสองสีที่เรา swatch ของแบรนด์ Caryon ไปนะคะอายไลเนอร์เขาค่อนข้างจะโอเคเนาะ inner liner ได้นะคะ แล้วก็เขียนแบบเป็นอายไลเนอร์แบบอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่จะเอาไป create look อะไรนะคะโอเคนะคะ ราคาเขาก็ไม่ได้แรงมากนะคะสำหรับแบรนด์นี้ของ Karmart จริงๆเราไม่ได้แรงทุกทุกอย่างแหละ ต่อมามากันที่ในกล่องนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นอาหารเสริมเป็นแก้วนะคะ ไว้ เป็น Jejuvita บีแบงโปรตีนสกัดถั่วเหลือง เป็นโปรตีนอะเออถ้าใครที่ขาดแคลนโปรตีนนะคะหนึ่งกล่องมีหกแคปซูลนะคะ ก็กินได้หกวันนะนี่จ๊ะ แก้วคิดว่าตัวนี้นะคะ ดูจากรูปแล้ว เขาเป็นโปรตีนแล้วถ้าดูอ่าโปรดสังเกตผู้หญิงคนนี้ คือหน้าอกเขาแบบตูมมากว่าน่าจะช่วยในเรื่องของ หน้าอกหน้าใจของสาวๆนะคะ เรานะคะ ต่อมานะคะ เป็นอันนี้อันนี้ดูจากรูปผู้หญิงคนนี้แล้ว นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Jejuvita บี บี เอส แอล เอ็ม นะคะ ก็คือคือนางอวบๆนะคะ คงกินแล้วคงจะแบบว่าช่วยในเรื่องน้ำหนัก เพราะว่ามีส่วนผสมของพริกด้วย L-Carnitine พอเห็น L-Carnitine รู้เลยเรื่องน้ำหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็มีไคโตซานนะคะ มีสารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากพริก พริกไทยดำนะคะ กระชายดำ แล้วก็ เยอะแยะอีกเยอะแยะมากมายนะกินหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารสามมื้อนะคะก็จะกินได้สองวันนะคะแต่ถ้าตัวตุ้มๆของเราสีชมพูนะคะก็กินได้หกวันเลยเพราะว่ากินแค่ก่อนนอนค่อยๆลองนะคะนี่ก็เป็นเม็ดสีเหลืองๆ Jejuvita นะคะเป็นกูต้าชงดื่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมเลยเขาเป็นกูต้าชงดื่มนะคะผสมผลไม้รวมนะคะก็เป็นแบบว่ามีผลไม้รวมคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะจากปลาแล้วก็สารสกัดจาก acerola cherry นะคะก็พวกสารพวกนี้ก็ช่วยในเรื่องผิวแหละแล้วก็มีผงเมลอนนะคะผงบุกสกัดนะคะสกัดจากทับทิมแอลกลูตาไทโอนสารสกัดจากหอยนางรมเออสารสกัดจากมะเขือเทศเออมะเขือเทศเป็นอะไรที่แก้วไม่กินสดๆนะคะแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนโคเอนไซม์คิวเทนวิตามินอ ีนะคะหลักเขาก็จะเน้นในช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนี่ก็คือหน้าตาเขา นี่แล้วก็วิธีการชง ตัวนี้คือ Jejuvita ใยอาหารชงดื่มนะคะก็คือมีช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเองถ้าใครรู้เรื่องใยอาหารแล้วก็เขามีส่วนผสมอินูลีนนะคะผง บุกสกัดนะคะผงบรอกโคลีนะคะน้ำส้มสายชูหมักจากผลแอปเปิลสารสกัดจากผลส้มแขกสารสกัดจากใบข้าวสาลีนะคะเป็นส่วนผสมหลัก อาจจะ หนึ่งกล่องเขาก็จะมีหกซองเนาะก็น่าจะกินได้วันละซอง ละลายผลิตภัณฑ์หนึ่งซองในน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นนะคะวันนี้นะคะเราก็มาเปิดกล่องนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Karmart นะคะมีทั้งแบรนด์ Caryon นะคะแล้วก็แบรนด์เจจูนะคะรู้สึกว่าเจจูนี้เราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนที่ที่หนึ่งในประเทศเกาหลีโอเควันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินนะคะกับคลิปนี้ในการเปิดนู่นนี่นั่นแกะนู่นนี่นั่นให้ทุกคนได้ดูกันแบบเจาะจงแบรนด์นะคะวันนี้ก็มากับแบรนด์ Karmart สองแบรนด์รวมกันเลยในคลิปเดียวนะคะประหยัดเวลาดีนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอประทานโทษในใบหน้ากลมๆของเจ้แล้วก็เปิดหน้าแบบนี้นะคะมันค่อนข้างจะใหญ่แต่เราก็ไม่ได้แคร์อดชินสักทีนะคะวันนี้ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กันหนักมากคืนนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย